สวัสดีค่ะ เคสของวันนี้ที่จะมาแจ้งเตือนเนี่ยก็จะเป็นเคสที่เกี่ยวข้องกับ scam นะคะและโดนแบล็กเมลนะคะ ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีอยู่เคสหนึ่งที่น้องเขาถามเข้ามานะ ว่าใบเสร็จโอนเงินของเขาเนี่ยที่ได้รับจากฝรั่งเนี่ย เป็นใบเสร็จจริงไหมนะคะ เท่าที่แอดมินดูจากข้อความในการแชทกับฝรั่งเนี่ย ฝรั่งบอกว่า ผมโอนเงินให้คุณไปแล้ว แต่ผมเห็นแค่ก้นของคุณ ผมยังไม่เห็นคุณเนี่ยเอามือใส่ใน ตรงนั้นเลยประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นแบบนั้นคือคุณไม่ต้องมาถามแล้วล่ะว่าใบเสร็จนั้นจริงไหมนะคะ เพราะว่า scam ชัดๆนะคะ scam ก็คือไอ้พวกฝรั่งโรคจิตทั้งหลายเนี่ย ที่มันจะคอยมาหลอกคุยกับสาวๆทั่วโลกนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะแกล้ง บอกคุณว่าให้คุณโชว์โน่นโชว์นี่สำเร็จความใคร่ให้เขาดูนะ แล้วหลังจากนั้นเขาจะโอนเงินมาให้คุณนะคะ เคสแบบนี้เนี่ยมีทั้งคนที่เจอแบบมาหลอกดูฟรีๆกับคนที่โดนแบล็กเมลให้จ่ายเงินนะคะ บางคนคือถึงขั้นที่ว่าจ่ายไปแล้วอ่ะเขาก็จะมาขอเรื่อยๆอ่ะจ่ายจนแบบไม่มีให้แล้วอ่ะ ถึงขั้นที่ว่า อยากจะไปฆ่าตัวตายนะคะ อันนี้แอดมินถึงได้บอกทุกคนว่าถ้าคุณเจอคนไม่ดีนะคะ คุณต้องคัดกรองก่อนนะ ไม่งั้นคือคุณก็จะเจอแบบคนอื่นๆที่เขาเจอมานะคะ อยากจะฆ่าตัวตายเนี่ยคือหนักมากเลยนะคะ และ เมื่อวานอ่ะก็มีเข้ามาอีกคนหนึ่งนะคะ เคสของคนนี้เนี่ย เขาก็แจ้งเข้ามาว่าเขารู้จักกับฝรั่งเนี่ยผ่านแอปหาคู่นะคะ คุยกันได้แค่1เดือนนะคะ ซึ่งเขาเองเนี่ยก็ได้คุยกับฝรั่งคือก็อาจจะจีบกันนั่นแหละนะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้บอกปัญหาของตัวเองว่า ตัวเองเนี่ยติดหนี้อยู่นะสิ้นเดือนนี้นะ จะต้อง จ่ายหนี้เพราะเจ้าหนี้เนี่ยเขาจะมาตามเก็บแล้วนะคะ ทีนี้คือฝรั่งก็ที่เขาคุยออนไลน์กันอยู่น่ะ ก็ได้ เรียกร้องบอกว่าให้ช่วยถ่ายวิดีโอแบบช่วยตัวเองหรือ รูปโป๊เปลือยของตัวเองไปให้เขาทั้งรูปภาพนะ แล้วเขาก็จะโอนเงินมาให้นะคะ ปกติน่ะ คือแอดมินก็เข้าใจเนาะ บางคนคืออารมณ์มันพาไปหรือ เพื่อวัตถุประสงค์อย่างอื่นนะคะอันนี้ ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของทุกคนนะคะเพราะอันนั้นคือชีวิตของคุณทางเลือกของคุณนะ แต่ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเนี่ย คุณเลือกที่จะถ่ายวิดีโอตัวเองไปให้ใครก็ไม่รู้ออนไลน์เนี่ยอย่าไปถ่ายหน้าตัวเองนะคะ เสี่ยงมากนะ โอกาสที่คุณจะเจอพวกที่แบล็กเมลคือสูงมากเลยนะคะ เจอมาเยอะแล้วล่ะนะที่ถามเข้ามานะ บางเคสแอดมินก็เอามาแจ้งเตือน บางเคสเนี่ยแอดมินก็ไม่ได้เอามาแจ้งเตือนนะ พอน้องคนนี้เนี่ยส่งคลิปส่งวิดีโอไป รู้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นนะ หลังจากนั้นคือแบล็กเมลมาแล้วค่ะ แจ้งคุณให้จ่ายเงิน เพื่อที่ว่าเขาจะได้ไม่เอาวิดีโอของคุณน่ะไปประจานหน้า Facebook ของคุณนะคะ น้องคนนี้เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาแค่คุยกับมิจฉาชีพเนี่ยไอ้พวกสแกมนะคะทาง WhatsApp อย่างเดียวนะ ไม่ได้เป็นเพื่อนกันทาง Facebook อะไรเลยนะ แต่ทีนี้คือพวกนี้เนี่ยเขาก็จะไปเสิร์ชหาไง วัตถุประสงค์เดียวของเขาก็คือข่มขู่ให้คุณจ่ายเงินอ่ะ แล้วก็โดยใช้วิธีว่าจะประจานของคุณอ่ะให้เพื่อนของคุณ ให้ครอบครัวของคุณนะ เห็นวิดีโออย่างว่าของคุณนะคะ แอดมินก็แนะนำได้แค่ว่าต่อไปเนี่ย ถ้าคุยกับใครนะคะ อย่าเพิ่งให้ข้อมูลส่วนตัวนะคะ เราดูใจกันนานๆไปหน่อยนะ เผื่อจะได้ไม่ต้องไปเสี่ยงกับพวกนี้นะคะ สองก็คือถ้าคุณเลือกที่จะทำนะคะ คุณก็ต้องรู้จักป้องกันตัวเองนะคะ อย่าให้หน้าของตัวเองไปปรากฏบนรูปภาพหรือวิดีโอนะ สามก็คือถ้าหลุดไปแล้วน่ะ คุณก็แค่ไล่บล็อกพวกมัน แล้วก็ปิดการมองเห็นเพื่อนจากโปรไฟล์ของคุณนะคะ อย่าให้พวกมันติดต่อคุณได้ และจำไว้อย่างหนึ่ง ห้ามจ่ายเงินนะคะ เพราะการจ่ายเงินเนี่ยไม่ใช่ทางแก้นะ พวกนี้เขาจะขอเรื่อยๆนะคะ เพราะเรามีเคสแบบนี้แจ้งเข้ามาตลอดนะคะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าใครยังมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็ขอให้ฝากข้อความไว้ใต้โพสต์วิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณมากที่รับชม เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย